เทศบาลประชุมหารือแก้ปัญหาขยะปฏิกูลและวัตถุสิ่งของค่ะ ที่ห้องประชุมพูนสุขเทศบาลเมืองหัวหิน นายศิรพันธ์ ขมลปาโมช ประธานคณะกรรมการประสานงานติดตามและตรวจสอบ ประชุมร่วมกับรองนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ผู้ช่วยนายกเทศมนตรีและคณะกรรมการ เพื่อแก้ไขปัญหาขยะของเมืองหัวหิน ทั้งขยะปฏิกูลและขยะวัตถุสิ่งของ ที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเมืองและบ้านเรือนของผู้คนชุมชน เนื่องจากการจัดเก็บขยะของบริษัทรับจ้างเก็บตกหล่นและตกค้างในจุดที่ต่างไป ส่งผลกระทบทำให้ประชาชนในชุมชนร้องเรียนขยะ วัตถุสิ่งของกิ่งไม้และเศษวัสดุก่อสร้าง มีการนำมาทิ้งในถนน 11 โค้ง และถนนบ้านสมอโพง บ้านบ่อฝ้ายและอีกหลายจุดของเส้นทาง ส่งผลกระทบกับสภาพสิ่งแวดล้อมของชุมชน จึงให้ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เข้าควบคุมจับกุมกับผู้ที่นำไปทิ้ง และเข้าจัดเก็บประกาศติดป้ายแจ้งเตือนเอาผิดทางพรบการทิ้งขยะในพื้นที่ถนนสาธารณะ และนอกจากนั้นในทางสาธารณะ จัดหาเครื่องบดขยะกิ่งไม้ใบหญ้าขนาดเล็กขนาดใหญ่ ตั้งจุดรับและบดอัดเป็นปุ๋ยบรรจุเป็นปุ๋ยอินทรีย์จำหน่าย เพื่อแก้ปัญหาการนำขยะมาทิ้งดังกล่าว ส่วนจุดที่จะตั้งศูนย์บดอัดขยะนั้นจะมีการนำเสนอนายกเทศมนตรี เพื่อลงมติให้ใช้พื้นที่ เช่น 11 โค้งหรือที่บ่อฝ้าย ส่วนการจัดเก็บขยะประจำวันที่มีปัญหาให้แจ้งกับทางบริษัทที่รับจ้างจัดเก็บ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน สำหรับพื้นที่ที่จัดทิ้งขยะประจำวันนั้น ได้มีภาคเอกชนจัดทำบ่อทิ้งเอาไว้ในเขตตำบลทับใต้ เพื่อให้บริการแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 นายอุดมดวงแขประธานสภา ได้นำสมาชิกและคณะขึ้นไปเยี่ยมชมรูปแบบและระบบในการจัดทิ้งขยะอย่างเต็มรูปแบบ